นั่นไปแล้ว
สวัสดีครับที่นี้พามารับชมงานเทคอนกรีตคานหน้าบ้านนะครับ ก่อนที่เราจะทำการก่ออิฐครับ เราต้องเทคานเพื่อความแข็งแรงเพื่อรับน้ำหนักของผนังก่ออิฐของเราครับ
มันเอาเหี้ยน่ะมันเอาเหี้ยนั่นมานำตัวพี่
หลังจากที่เราเท
เหี้ยยางนี่นะ
เสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมบอกเลยผม
เราก็มาก่ออิฐเสาโชว์ครับ แล้วก็
ตามไปตามไป
เข้าแบบคานครับ
บ่ยากดอกอยู่กับปูน
เป็นคาน
มันตีประสาทแล้ว
เพื่อที่มารับน้ำหนักผนังก่ออิฐของเรานะครับนี่
ตายมาพุ่นละ
เราเทครับค่ะคานก็มีขนาดที่ที่สิบเซนนะครับ ความลึกก็ยี่สิบเซนครับ ตอนนี้น้องก็กำลังเทนะครับ เป็นงานเทคอนกรีตครับ เพื่อที่จะมารองรับผนัง ผนังก่ออิฐนะครับ เป็นอิฐมอญนะครับ
หัวหน้าหัวหน้ามันมีเงากับเสียนเลย
เราก็ไล่เทมาตั้งแต่ด้านทิศใต้นะครับ มาเรื่อยๆนะครับ
โอ้กินยาดิ ไปเนี่ย
เทไล่ไปเรื่อยๆครับ นี่
เอายังไม่เพียงหรอกจริง
เทเสร็จเราก็ค้ำไว้ก่อนนะครับ นี่ค้ำตุ๊กตาเอาไว้นะครับ พวกนี้ก็สามารถเทคอนกรีตต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องค้ำตัว เสาค้ำตุ๊กตาด้านล่างเอาไว้นะครับ คอนกรีตครับเหนียวหนึบ
เรียกลงแห้งแท้ถึงปากโคกคนเดียว บอกก่อนยังบอกก่อนยังบอกก่อนยังบอกก่อน กูจะได้ยาเขาไว้ลูกนี้เฮ็ดเข้าปากกูปักคนเดียว
นี่ก็เป็นงานเท คอนกรีตคานครับ เพื่อจะมารับน้ำหนักของผนังอิฐของเราครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ